ด้านที่สองด้านที่สองนี้เขาจะเป็นบาลีทั้งหมดเลยก็คือเขียนแบบนี้นะครับ อโศโกมหาราชาอย่างที่ผม อธิบายนั่นแหละครับเนี่ยอันนี้ นะครับแล้วก็ มีภาษาไทยภาษาเขมร ภาษาสันสกฤตนะครับสี่ภาษารวมๆนี่โดยคร่าวๆนะครับรวมสี่ภาษานะครับ ดังจะเห็นได้ว่า อักษรนี้ คืออักษรสงฆ์รุ่นแรกนะครับไม่ใช่อักษรขอมแล้วนะครับเป็นอักษรของไทยเราเลยนะครับ เราอาจพูดสองอย่างอักษรไทยขอมก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะขอมเขาก็เป็น กัมพูชาเทศนะครับที่ เราเคยช่วยเหลือเขามากมายนะครับมาตั้งแต่โบราณนั่นนะครับตั้งแต่เขาลำบากเรื่องถูกชวาควบคุมนะครับถูกชวายึดนะครับเคยถูกชวาหลอกให้ร่วมกันให้มาขึ้นมารบในภาคอีสานนั่นแหละครับพอชนะก็ชวาเขาก็ยึดเอาส่วนของ กัมพูชาหมดเลยนะครับนั่นแหละครับแล้วก็ต้องพากันขับไล่ชวาออกในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2เห็นไหมครับ เพราะนั้นอักษรนี้มันมีมาก่อนนะครับเนี่ยก็เป็นอักษรของสยามหรือไทยเราอันนี้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับไม่ใช่ภาษาไทยอย่างเดียวเป็นทั้งบาลีเป็นทั้งสันสกฤตอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็ 2,000 ปีมาแล้วตีง่ายเพราะอันนี้ 1,800 กว่าปีนะครับ 1,800 กว่าปีนะครับ จะตีว่า 2,000 ปีก็ ไม่แปลกอะไรนะครับก็เป็นอักษรเดียวกันกับ ใช้มาถึงยุคนี้ยุคพุทธศตวรรษที่ 17 พ.ศ. 1710 ก็ยังใช้อยู่ในเขตสยามนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็อยู่ทางภาคใต้ในพุทธศตวรรษที่ 13ก็มันก็ สอดคล้องกับ อักษรก็เป็นอักษรเดียวกันกับนี่ก็เป็นของสยามเห็นไหมครับมันไม่ใช่อักษรของ ศรีลังกาแต่ประการใดแล้วก็ไม่มีภาษาสิงหลอยู่ใน <laughs> อยู่ในจารึกนี้ <laughs> อยู่ในจารึกของไทยเรานะครับไม่มีใครพูดภาษาสิงหลได้นะครับ เห็นไหม แล้วก็บาลีเราก็มีอยู่ก่อนศรีลังกานะครับแสดงว่าศรีลังกาเริ่มต้น มาเปลี่ยนเป็นบาลีตามที่เขาเขียนเอาไว้นั่นน่ะก็พ.ศ. 1000 แต่ว่า อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้นะครับเขาเพราะว่าเขาสูญเสีย พระไตรปิฎกไป ตั้งแต่เข้ามาแรกๆได้4 ปีแล้วมั้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาสิงหลทำให้สูญเสีย ความสำคัญไปนะครับมันก็เชื่อถือไม่ได้อย่างไทยเรานี่ แม้จะเอาไปแปลเป็นภาษาอื่นเป็นภาษาไทยเป็นภาษาลาวเป็นภาษาเขมรเป็นภาษามอญเป็นภาษาอะไรก็ช่างแต่ว่าเรามีภาษาบาลีไว้เป็นหลักต้องแปลออกจากบาลี 84,000 คำสอนนั่นนะครับแล้วก็เราสืบมาจนถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา นะครับ เนี่ยสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็เอา 84,000 คำสอนนี่ลงไปนะครับคือลงไปไว้ในนครหลวงอีกนะครับคือไปไหนต้องเอา 84,000 คำสอนนี้ไปด้วยจะไปสุโขทัยก็เอาพระไตรปิฎกไปด้วยจะไปปักใต้ก็เอาพระไตรปิฎกไปด้วยนะครับเพราะแล้ว อักษรก็เอาอักษร สงฆ์รุ่นแรกไปด้วยอีกเพราะว่าอักษรของ สงฆ์รุ่นอโศก ที่ว่ามีรอเรือเป็นตัวยูนั่นแหละ เขาไม่ได้ใช้บันทึกพระไตรปิฎกครั้งแรกเขาก็เลยถือเอาอันนี้ไปเอาของสงฆ์อักษรสงฆ์รุ่นแรกเป็นหลักนะครับที่บรรจุพระไตรปิฎกถึง สงฆ์รุ่นอโศก จะเขียนพระไตรปิฎก มาก็ตามมาแต่มันคนละ อีกอักษรหนึ่งเขาใช้อันนี้อยู่ก่อนแล้วถึง200กว่าปีนะครับ สงฆ์รุ่นอโศกถึงเข้ามานะครับก็คือฝึกใช้อยู่200กว่าปี <laughs> ในพ.ศ. 200กว่า280 250ก็ส่งมานะครับพระเจ้าอโศกก็ส่งมานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แล้วทีนี้ อันนี้ก็จะเป็น จารึกปักใต้อีกนะครับแต่ว่าเป็นอักษรกวินะครับที่ครูบาอาจารย์ว่าเป็นอักษรกวินะครับอันนี้ ตรงกับสมัย พระเจ้าชัยวรมันที่7ขึ้นครองราชย์ได้2ปีอักษรนี้ก็มีใช้อยู่ ในปักใต้นะครับ ก็เป็นอักษรของไทยนะครับไม่ใช่อักษรชวานะครับผมมองว่าเป็นอักษรของไทยเพราะว่าเขาเขียนเป็น ภาษา สันสกฤตเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาไทยปนมันมีกมรเตงันนะครับกมรเตงัน <laughs> ก็จะเป็น ของสยามแล้วนะครับผมว่ากมรเตงันเนี่ย ทางฝ่ายสยามเราเป็นผู้กำหนดขึ้นมานะครับจะในช่วงไหนก็แล้วแต่เท่าที่จะตรวจพบนะครับ คำว่าระเตงกมรเตงเนี่ย ก็ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่13ก็คงจะมีคำว่ากมรเตงแล้วนะครับน่าจะประมาณนั่นแหละครับ นี่นะครับ นี่เป็นอักษรกวีแล้วผมจะให้ดู เลขนี้เป็นเลขสยามนะครับ1105นะครับก็คือเลขนี้นะครับ เลข1105นะครับ มหาศักราช1105นะครับเนี่ยมันเป็นเลขสยามของก็เลยเป็นเลขไทยเลขสยาม ที่มีมาแต่เดิมจะเป็นของคนไทยคิดขึ้นแล้วก็เลยอักษรนี้ก็เคย ก็คงจะเป็นอักษรสยามหรืออักษรไทยเป็นอักษรใช้เริ่มหัดใช้ทางใต้นะครับเดิมที อาณาจักรศรีวิชัยในพุทธศตวรรษที่13ก็ยังใช้อักษรของสงฆ์รุ่นแรกอยู่นะครับแต่นี้คงจะคิดอักษรขึ้นมาทดสอบใหม่ก็เหมือน อักษรของ อักษรธรรมอีสานในภาคอีสานก็เป็นอักษร ที่ปรับปรุงมาจากอักษรของ สงฆ์รุ่นแรกหรือของพระมหากัจจายนะนะครับก็ถือว่าเป็นอักษรสยามอีกของไทยเราอีกเพราะใช้เขียนบาลีได้นะครับ แล้ว การออกเสียงก็เหมือนกันนะครับ5วรรคเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอักษรธรรมอีสานเขาจะเพิ่มตัวฮอนฮูกขึ้นมาเพราะว่าอักษรไทยเดิมเรามันไม่มีฮอนฮูกนะครับ ก็เลยเอาฮอนฮูกไปใช้ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็แสดงว่า อักษรธรรมอีสานก็คงจะ สร้างขึ้นก่อนการตั้งกรุงศรีอยุธยานะครับพอกรุงศรีอยุธยาตั้งขึ้นมาก็เอาตัวฮอนฮูกนี่ไปใช้ <laughs> เดี๋ยวจะตามให้ประวัติฮอนฮูกนะครับ <laughs> ก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้ว1005ศก โถอันนี้ออกเป็นโถนะครับโถนักสัตว์เนี่ยออกเป็นภาษาไทยเลยนะครับเนี่ยเป็นอักษรไทยนะครับเป็นสำนวนของสยามเทศนะครับแต่งแบบนี้นะครับแต่ว่า เขาเรียกกันว่าอักษรกวิก็ครูบาอาจารย์ท่านพาให้เรียกว่าเป็นอักษรกวิแต่อักษรกวิมันก็จะเป็นอักษรไทยเราเหมือนกันนะครับเพราะว่า ถอดแบบ ปรับปรุงแบบมาจากอักษรของพระมหากัจจายนะหรือสงฆ์รุ่นแรกนะครับเป็นของแล้วพระพุทธรูปนี้ก็เป็นแบบเถรวาทสยามเทศนะครับอะไรอยู่ก็นี่ก็อยู่ที่เมืองชัยยานั่นแหละครับเห็นไหมครับ เนี่ยแต่ว่า มันตรงกับสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับ เห็นไหมล่ะ ถึง จะเป็น ภาษาบาลีนะครับภาษาบาลี บนสันสกฤตเนี่ยศกนี่ก็เป็นสันสกฤตเพราะเอาสอสลามาใส่ <laughs> เขาไม่เอาสอเสือใส่ก็ต้องเป็น ภาษาบาลีปนเนี่ยสีเมตไตรโลกยะนะครับ ชื่อพระพุทธรูปนะครับกมลแตงงาน มหาราชาสีเมตไตรโลกยราชเมาลีนะครับ มัน กมลเต็งมันก็เป็น ภาษาเขมรหรือภาษาไทยภาษาสยามนี่เองนะครับ นะครับเพราะว่า คนเขมรก็เป็นคนไทยก็เป็นคนสยามนะครับเพียงแต่ว่าแบ่งเป็นเขมร เมืองขอม ก็เป็นกัมพูชาเป็นมหายานไปนะครับเนี่ยเวลามองเผ่าเขมรก็ต้องมองอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีอาจจะมีเผ่าลาวเผ่ากุยเผ่ามอญที่ชอบไปนับถือ แบบขอมก็ได้นะครับสมัยก่อนเขาก็ แต่งงานไปนะครับ ก็ต้องมองเป็นเครือญาตินะครับแต่งงานข้ามเผ่าไป <laughs> เพียงแต่มันแยกเป็นสยาม เป็นกัมพูชา เป็นลาวนะ นั่นแหละครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอักษรกวี เอ้ย อักษรกวิ ไม่ใช่อักษรกวี มันอาจจะมาจากคำว่าอักษรกวีก็ได้ครับ เขาเขียนขึ้นมาเพื่อจะใช้แต่งนั่นแต่งนี่นะครับ ที่จะไม่เอาอักษรของสงฆ์รุ่นแรกไปเขียนนะครับ ก็เลยเป็นเอาไว้เขียนกวี เอาไว้เขียนเรื่องราวต่างๆ อันเนี้ยเขาก็เขียนให้ดูนะครับ ก็คงจะออกเสียงเหมือนกันนั่นแหละครับ ก็ออกเสียงห้าวรรคนะครับ เพราะว่าถอดแบบไปจากไทยเรา จากสยาม ก็คือคนไทยนะครับเนี่ย เป็นอักษรของคนไทยเหมือนอักษรพหุราม เห็นไหม ก็ถอดแบบไปจากอักษรนี้นะครับ คือว่าเปลี่ยนแต่รูปร่างอักษรนะครับ เพียงรูปแบบการออกเสียงยังคงเดิมเหมือนสมัยพุทธกาล ก็คือห้าวรรคนะครับ เพียงแต่ว่าอักษรพหุรามนี่จะเพิ่ม ในวรรคนั้นจะเพิ่มหลายตัวก็ได้เพื่อการเหมาะสมแก่การเขียนนะครับ ตอนนี้ก็ปรับไปปรับมาก็เป็น 44 ตัวแล้วใช่ไหมครับ อักษร <laughs> พยัญชนะอีก <laughs> เห็นไหมครับ พยัญชนะสระนะครับ ต่างๆ นานานะครับ นี่อาณาจักรศรีชนสาเมืองเสมานะครับ หลักฐานปี พ.ศ. 1480 เห็นไหมครับ ก็ใช้แบบนี้ ต่อมา มาถึงยุคจารึกดงแม่นางเมืองก็ใช้อักษรนี้เหมือนกัน อักษรเดียวกัน และอักษรนี้ รอเรือก็เหมือนกัน นั่นแหละครับ ก็คืออักษรนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเขียนพลเรือนก็ต้องเพิ่มนะครับ ต้องเพิ่มเพื่อการออกเสียงนะครับ เพื่อการออกเสียงตามแบบพลเมืองสยามนะครับ นะ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับท่าน